เสี่ยตาปัญญา คลั่งรักที่สุด แต่งเพลงให้ภรรยารวมภาพหวานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เป็นคู่สามีภรรยาที่มันเติมเต็มความรักในหัวใจให้กันอยู่ตลอดตลอดสำหรับปัญญานิรันดร์กุลหรือเสี่ยตาปัญญาและวาสนา นิรันดร์กุล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุด ที่ถูกแชร์ผ่านอินสตาแกรม PHANYANI ซึ่งเป็นคลิปมิวสิกวิดีทัศน์โอเพลงรอยยิ้มนี้บทเพลงที่เสี่ยตาปัญญาแต่งขึ้นเองทั้งทำนองและเนื้อร้องเพื่อมอบให้กับภรรยาคู่ชีวิต เนื่องในโอกาสพิเศษหลังได้รับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 นอกจากนั้นแล้วเสี่ยตาปัญญายังได้เชิญศิลปินหนุ่มขวัญใจภรรยาไรอันกาจบัณฑิตหรือไรอันไม่หมดนี่มาทำหน้าที่ขับร้องบทเพลงแห่งรักทำเอาแฟนๆรวมถึงคนบันเทิงที่เข้ามารับฟังต่างก็เอ่ยปากชื่นชมเป็นเสียงเดียวว่าทุกๆถ้อยคำที่ถูกหยิบมาใช้นั้นถ่ายทอดความรู้สึกได้ลึกซึ้งกินใจจริงๆ